สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะตามต่อแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษครับผม สำหรับเลขปู่ศรีสะเกษนี่เพิ่นจะแยกเป็น อ่าสองสองชุดเด้อครับผม ก็คือชุดชุดบนแล้วก็ชุดล่างครับพี่น้องเนาะชุด ชุดล่างนี่ลงไปแล้วครับผมชุดล่างนี่ลงไปแล้วจะเป็นเลข เกี่ยวกับเลข กำลังวันนะครับผมกำลังวันอาทิตย์ครับพี่น้องเนาะครับลงไปแล้วเด้อครับผมลองไปเบิ่งส่วน ในในคลิปนี้จะเป็นเลขอ่า เลขอีกชุดหนึ่งที่เป็นเลขบนครับพี่น้องเนาะเรื่องเทียกับลงล่าง ครับก็คือเลขที่เพิ่นให้ สองตัวเด่นแล้วก็สองตัวประกบครับพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเลขเด่นสี่ตัวนะครับผม ครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ครับผม สำหรับเลขอ่าสี่ตัวนี่ครับพี่น้องเนาะปูก็ให้มาตั้งแต่ อ่าหลายงวดแล้วเด้อครับผมครับก็มาเชื่อก็จำบ่ได้แต่ว่าก็มีเขามีรุดแน่ถือว่าเดินดีเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้อมูลนำกันครับพี่น้องเนาะกับปู ครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีสะเกษก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ อ่าก็มาแชร์น้ำแชร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ศรีสะเกษเลขสี่ตัวอ่ากันเลยครับ ปูครับ
ฮัลโหล
ครับ ก็มาเชียร์การนมัสการปู่ครับผม
อ่าเจริญพร
ครับปู่ เอาเลขล่างกันลงไปแล้วนะปู่บัดนี้ก็สิเป็นเลข บน เด่นสี่ตัว
อ้าวน่ารักเด็กบนนี่ที่เฮ็ดไว้นะ
ครับ
อัดละบ่นี่
อัดละปู
เออเอา
ครับผม ครับ อ่า สำหรับสูตรที่ปูให้มาตลอดนี่ครับผมก็มาเชื่ออยากจะเห็นข้อมูลย้อนหลังไป จักกลางปีเลยป่ะปู ยาวๆไป
ได้อยู่นะนะไล่มาตั้งแต่ไอ้เอา
เอา
เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้เดี๋ยวเอาสิบไอ้พฤษภาเอา
ที่ พฤษภาติปูครับผม
เออวันที่สองพฤษภา
สองพฤษภา
อ่าสองพฤษภา
ครับ มันจะเข้าดีป่ะ
อ่าตัวเด่นมันนี่คือ
ครับ
หนึ่งกับสอง
สองพฤษภาหนึ่งกับสอง
อ่าตัวประกบนี่เจ็ดกับแปด
ตัวประกบเจ็ดกับแปดครับ
นะ
เลขออก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดโอ้นี่เข่าล่าง
เขาล่างหนึ่งเจ็ด
วันนี้สิบหกพฤษภาเลยปู
สิบหกพฤษภานี่ เฮ็ดได้เก้าตัวเด่นนั่นเก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
เออตัวประกบนี่ห้ากับหก
ประกบหากับหก เลขงวดนี้ออกหกเก้าศูนย์ หกศูนย์ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม เอาลองไล่ไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องไล่ไปน้ำกันกับปู หนึ่งมิถุนาเดี๋ยวปูบานนี้
หนึ่งมิถุนาเฮ็ดได้สองกับสาม
สองกับสาม
ตัวประกบแปดกับเก้า
ตัวประกบแปดกับเก้า งวดนี้ อาที่ออกบนเก้าสามเนี่ยบ่ปู
เออห้าเก้าสามข้างล่างสี่สอง
โอ้เขาตะเก้าสาม
อืม
ครับนี่ก็ถือว่าเดินดีมากเลยครับพี่น้องเนาะเลขเด่นสี่ตัวปู เอาครับพี่น้องครับผมเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะครับ ก็มาเชียร์ก็ได้ คุยนอกรอบกับปูครับผมก็เลย เอาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับพี่น้องเนาะจังบ่เสียเวลาครับก็คือปู ได้เลี้ยงมาตั้งแต่ วันที่สองพฤษภาคมแล้วครับผมไล่ลงมาเรื่อยๆ จนถึงงวดปัจจุบันครับพี่น้องเนาะก็อยู่ในแผ่นนี้เด้อครับพี่น้องครับ สี่ตัวครับผมวิเศษปูศรีสะเกษนี่ครับพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งค่อยๆพิจารณาไปครับผมครับ นี่คือเป็นเลขเด่นสี่ตัวครับผมที่ ปูว่าว่างหันแล้วครับพี่น้องเนาะวิ่นกันเอาครับ งวดว่างหัน อารุดเด้อครับพี่น้องครับผม สี่ห้าศูนย์หนึ่งหลุดไปครับ ก้อนนั้นๆกับเขาดีครับพี่น้องเนาะครับเขาสองสามครับผม แล้วก็มีเขาต่อเนื่องก็มีครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับแคปไว้พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ้งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมน้ำกันครับพี่น้องมีตัวใดแน่ครับผม
มานี่มางวดนี้งวดงวดที่สิออก ได้ศูนย์
ที่ก ศูนย์กับหนึ่ง ตัวเด่นขึ้นศูนย์หนึ่ง
ตัวจับนี่คือหกกับเจ็ด
ครับผม
อืม จับให้หาคู่คือหกศูนย์เจ็ดศูนย์
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ท่านมันสิจับคู่กันมันก็คือหนึ่งศูนย์ให้หาคู่เลย
ครับผม
อืม
หนึ่งศูนย์ นี่บนนะปู
บน
ครับ
แต่ว่าหนึ่งศูนย์นี่ คิดว่างามแห้งเลยหนึ่งศูนย์วันนี้
หนึ่งศูนย์มาปูหมักนี่
มักหนึ่งศูนย์ซื้อไปแล้วสามใบแล้ว
โอ้ หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่ว่าปูหมักหนึ่งศูนย์ครับผม
อืมนั่นแหละคันที่ฟันก็คือฟันหนึ่งศูนย์น่ะ
ครับ
ถ้าว่าไอ้มันส่วนมากมันถ้ามันจับคู่นี่มันมันจะเอาตัวเด่นมันเด้อจับคู่นี่คือยังสามสองแล้วก็มา สองหนึ่งอย่างสี่นะมันจับคู่กันเห็นบ่งวดก่อนมันจับสองหนึ่งเก้าตัวเทิงนี่จับกัน
ครับ
ถ้าจับปั๊บนี่ตัวที่สองนี่มันจะไปอยู่หน้าทันทีเลยคือยัง ไอ้สองสามจังสี่จับปั๊บมันจะเป็นสามสองมันจะเอาตัวหลังไปอยู่ไปอยู่หน้านะ
โอ
ถ้านี่มันเอาตัวหลังไปอยู่หน้าเนี่ยเขาออกหนึ่งศูนย์ได้เลย
้ จะเป็นหนึ่งศูนย์ว่าเป็นศูนย์หนึ่ง
อืมจะเป็นหนึ่งศูนย์เลยศูนย์หนึ่งบ่แมน
นี่แหละ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องสูตรนี้ถือว่าสุดยอดคือกันครับพี่น้องเด้อ
อืม เอาให้สามตัวคุ้มหนึ่ง
ครับปู
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ครับเออนั่นล่ะมันนี่ล่ะซื้อไปสามใบแล้ว
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวโคโลแล้วล่ะถ้ามันมาหลักลอยคือเจ็ดนะ
อืม แต่ว่าจะถิ่ม สองตัวกับหนึ่งศูนย์ครับผม
เออ
นี่แหละครับพี่น้องเลขบนของปูกะได้เห็นสถิติพร้อมเด้อครับผมปูย้อนจริงๆกับตั้งแต่ต้นปีก็ถือว่าเดินเด้อครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาประมาณนี้พอดีพองาม ครับสมควรแก่เวลาแต่ว่ากับเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ถือว่ากับเขาดีลองไล่เบิ้งย้อนไปกับปูครับผม
ไล่ไล่ไล่เบิ่งเลยคือคือยังเข้ามาเชียร์นี่ก็ไล่ไล่เบิ่งได้เลย
ครับ ครับ
ตั้งแต่เจ็ดเก้าพุ่นละแต่ไล่ตั้งแต่เจ็ดเก้าตั้งแต่มีนาพุ่นละหนึ่งมีนาไล่ลงมาเบิ่ง
ครับ
อ่า
เอา
อ่าคันอยากได้สูตรก็โทรมาสิบอก
สำหรับคลิป ครับปู
อ่า
ครับ เอา ถ่ายคลิปนี้ก็สิรบกวนปูสำนีเด้อปูบัดนี้ ก็มาเชียร์ก็ เขากราบขอบพระคุณปูศรีสะเกษครับผมครับผมกราบนมัสการครับ
อ้าวเจริญพรเจริญพรอยู่ดีมีสุข
สาธุปู เอาครับพี่น้องครับผมเลขบนปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะครับ ผู้ว่าอยากได้สูตรกระโทรไปครับผมเดี๋ยวจะค่อยมาว่ากัน ครับ เลข อ่าที่ปูไล่มาได้ครับพี่น้องเนาะน่าสนใจมากครับผมสี่ตัว กอดข้อกันมากอะ ประกบคู่กันครับเดินดีครับพี่น้องเนาะงวดนี้ก็คือศูนย์หนึ่งหกเจ็ดครับพี่น้องศูนย์กับหนึ่งประกบหกกับเจ็ด ก็ได้หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ แล้วก็กัน อากอดข้อกันครับพี่น้องเนาะหนึ่งศูนย์ ครับปูหมักตัวนี้ได้ครับพี่น้องหนึ่งศูนย์แล้วก็มาที่เลขสามตัวผู้ให้เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ